อย่างเป็นทางการที่ได้เดินทางมาถึงบริเวณภายในการจัดงาน แล้วก็รวมไปถึงท่านแขก ซึ่งวันนี้นะคะวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน เราได้เริ่มต้นกันที่แรกสำหรับจังหวัดแพร่ วิสาหกิจชุมชนข้าวกล้องอินทรีย์บ้านนาไผ่วิสาหกิจชุมชนเกษตรปลอดภัยและเกษตรเวทและหน้าเวทีเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะได้เริ่มอย่างเป็นทางการค่ะเรียนเชิญค่ะ เรียนท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ท่านหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนได้ร่วมกันจัดการประกวดผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ Product Champion League Organic Startup สองพันยี่สิบ เพื่อชี้เข้าสู่ในช่วงของพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการสำหรับช่วงนี้เรามีการแสดงชุด ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดง
มันเป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่เราซึ่งอาจารย์เพิ่นก็ได้มองเห็นว่าตัวนี้เราสามารถต่อยอดได้เพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าที่จะนอกเชื่อเพื่อจะมาทำเป็นพวก น้ำส้มสายชูเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าได้นะครับถ้ามีน้ำส้มสายชูที่ผลิตมาจากข้าวกำเหนียวหรือข้าวลูกหัวเนี่ยก็
ผู้ประกอบการไทยสู่การแข่งขันในตลาดอนาคตอย่างยั่งยืนด้วยการใส่ใจรับผิดชอบต่อ
ในนามผู้รับผิดชอบโครงการนะคะ Product Champion League นะคะภายใต้โครงการบ่มเพาะผู้ประกอบการภาคเหนือตอนบนนะคะรับใบรับรองนะคะซึ่งจะเป็นการเปิดตลาดใหม่ดังนั้นนะคะก็ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการนะคะ ในการจัดการครั้งนี้นะคะก็ ได้รับความร่วมมือจากผู้ประกอบการทั้งในหลายๆจังหวัดนะคะแล้วก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะคะดังนั้น
ราชการทุกส่วนราชการ ท่านคณะกรรมการดำเนินการ รวมทั้งท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ กับผมนายวรญาณ บุญราช รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ วันนี้รู้สึกของจังหวัดแพร่และกลุ่มภาคเหนือตอนบนของในวันนี้นะครับ ต้องกราบเรียนท่านผู้เกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับว่าวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ จังหวัดแพร่มีบทบาทและมีการพัฒนาในเรื่องของออร์แกนิก มาอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาวแพร่ทุกคนนะครับที่พยายามที่จะขับเคลื่อนออร์แกนิกให้มีผลสัมฤทธิ์ในเชิงของการพัฒนาจน เป็นรูปธรรมให้ได้นะครับผมขออนุญาตเปิดโครงการประกวด Product Champion League ภายใต้โครงการบ่มเพาะผู้ประกอบการภาคเหนือตอนบน สู่ Startup ด้วย Product Champion ณ บัดนี้ขอบพระคุณครับ
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะท่านรองผู้ว่าเวลาสมควรแล้วค่ะเราจะขออนุญาตนำทุกท่านก้าวเข้าสู่พิธีเปิดโครงการประกวด Product Champion League ภายใต้โครงการบ่มเพาะผู้ประกอบการภาคเหนือตอนบนสู่ Startup ด้วย Product Champion ซึ่งท่านประธานในพิธีจะได้ทำการแตะหน้าจอเพื่อเป็นการสัญลักษณ์ในพิธีเปิดในครั้งนี้นะคะเราจะร่วมนับเขาดาวไปพร้อมๆกันค่ะเริ่มที่ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียนเชิญทุกท่านแตะสัมผัสหน้าจอค่ะ ค่ะ และโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทางด้านของสื่อมวลชนนั้นได้บันทึกภาพความประทับใจไปพร้อมๆกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นะคะดร.การเปรมปรี การประกวด Product Champion League ในครั้งนี้นะคะก่อนที่เราจะกลับมาพบนี้กับผู้เข้าประกวดทั้งหมดนะคะสิบท่านเริ่มต้นที่หนึ่งถึงห้ากับการแสดงผลิตภัณฑ์ต้นแบบแต่สำหรับช่วงนี้เรียน
นะคะสวัสดีค่ะ
หวาน นี่น่าจะประมาณสัก สิบ ประมาณสิบแปดบิตครับก็ประมาณสักสิบแปดเปอร์เซ็นต์น้ำตาล
อันนี้อาจารย์ช่วยเรื่องสูตรค่ะ
ไม่ไม่
เราจะชั่งแน่นอนเลยค่ะ
ไม่เราต้องวัดด้วย
ค่ะ
น่าจะอยู่ที่ประมาณสิบแปดเปอร์เซ็นต์น้ำตาล
เชิญค่ะท่านจรูญ
มามาตรฐานเปล่าผมไม่รู้นะเนี่ย
ครับ
ต้องต้อง
ขึ้นอยู่กับ
ต้องหมายถึงให้รสชาติ
ซึ่งซึ่งมันแข่งขันในโครงการให้ท่าน ให้ผู้ว่าสักหนึ่งก่อน
หนึ่ง บอกแล้ว
เป็นเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่เอ่ออินทรีย์เป็นข้าวของนาบุญแกนิกออร์แกนิกนะคะ แล้วก็เราใช้ เอ่อข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ข้าวงอก แล้วก็พองโดยปราศจากน้ำมันนะคะ แล้วก็เราใช้ความหวานจากน้ำผึ้งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่ะ แล้วก็ใช้อินทผลัมแทนแบบแซง เอ่อมุสลีบีบาตัวนี้คือ เหมาะสำหรับ ทาน ง่ายแล้วก็พกพาสะดวกค่ะ